ใครกำลังมองหาเครื่องซีลฝาแก้วราคาคุ้มๆ แนะนำเครื่องซีลฝาแก้วกึ่งสำเร็จรูปตัวนี้ของ REALM เลยนะคะ เขารับประกันให้ถึง 3 ปี เป็นอุปกรณ์สร้างอาชีพอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรงเลยค่ะ แต่ทำงานเหมือนเครื่องร้านใหญ่ๆ ซีลฝาแก้วได้ถึง 500 แก้วต่อนาที ประหยัดแรงประหยัดเวลา และก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มรายได้เลยล่ะค่ะ จะออกขายตามงานหรือว่าออกบูธนะขนย้ายก็สะดวกน้ำหนักเครื่องแค่เพียง 7 กิโลกว่าๆยกได้สบายๆเลยค่ะ วิธีการติดตั้งไม่ยุ่งยากมีคู่มือวิธีการใช้งานบอก และรุ่นนี้ใช้ได้กับขนาดปากแก้ว 65 72 90 แล้วก็ 95 มม เลยนะคะ ความสูงอ่ะไม่เกิน 13 เซน แต่ถ้าซื้อตอนนี้เขาแถมแหวนปากแก้วขนาด 90 แล้วก็ 95 มาให้ด้วยนะคะ ส่วนงานหัวปลั๊กเนี่ยเป็นแบบ 2 ขา มีความแข็งแรงหนา เพิ่มความปลอดภัยมาให้อย่างดี และสำหรับใครที่สนใจนะคะ เพียงแค่เสียบปลั๊กเนี่ยอุณหภูมิตั้งค่าแค่ประมาณ 150ถึง180 องศา ก็สามารถซีลได้สบายๆเลยค่ะ ใครสนใจรุ่นนี้นะ รีบกดให้ทันนะคะ ก่อนที่ของแถมเขาจะหมด อุปะพิกัดตะกร้าของ REALM ไว้ที่หน้าคลิปตอนนี้เขาจัดโปรคุ้มมาก